นะท้องฟ้า ครึ้มนะครับวันนี้ ดูพี่อ้อยจัดกลัวฝน จัดร้านแต่ด้านในนะครับ ด้านนอกร้านพี่อ้อยไม่ได้เอาของออกมา จัดร้านแบบกลัวฝนใช่ไหมเนี่ยพี่อ้อย ดูออเดอร์ด้านหน้ามีนะครับทำไม่รอลูกค้า มีนมชมพูแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นมอคค่าหรือเปล่าพี่อ้อยสีเหมือนมอคค่าเลย กาแฟสดนะสวัสดีนะครับทุกคนครับมาแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe อยู่กับบรรยากาศเย็นๆนะครับ บรรยากาศหนาวๆ หลายพื้นที่ฝนตกกันนะครับ เรามาดูใกล้ๆ อย่าวืดอีกด้วยพี่อ้อยวันนั้น <laughs> เมื่อวานพี่อ้อย
กลัวเหมือนกัน
จะว่าพี่อ้อยสติไม่ดีก็ไม่ใช่นะใช่ไหม <laughs> ยังจูนเครื่องไม่ติดต้องว่าอย่างนี้ สวัสดีครับพี่อ้อย เกือบทำ ด้ามชง
ล็อกไม่แน่นนะคะ
หล่นครับ กลิ่นหอมมาก อากาศเย็นๆนี่เข้ากันมากเลยกับ กาแฟนะครับกลิ่นหอมหอม เมื่อวานนี้เข้าไปดู เขาทำกาแฟพี่อ้อยอยู่ที่เมืองนอกนะ
อ่า
ส่วนมากเขาทานแต่ร้อน กาแฟสดเนี่ยพี่อ้อย
อ่ะ
มีแต่เมนูร้อนนะ เพราะว่าอากาศบ้านเขาหนาว อากาศเมือง หนาว บ้านเราอากาศก็ร้อนก็นี่เลย ทานเย็นก็อร่อยเหมือนกันนะ
ทีนี้มาเมืองไทยเขาก็ทานแต่ร้อน
<laughs>
จริงนะแถวแบบว่า ภาคใต้
ครับ
ไม่ใช่ไอ้แถว แหล่งท่องเที่ยวอะค่ะเขาก็ทานแต่ร้อน
เหรอ
เพราะ
ลูกค้าฝรั่งที่มาเคยซื้อให้พี่อ้อยก็ทานร้อนเหมือนกัน
จ้ะ
ถ้าซื้อให้ภรรยาก็ทานเย็นนะครับ <laughs> แต่แบบไหนก็อร่อยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ อากาศแบบนี้นี่พี่อ้อยชอบนะ ชงแบบสบาย เหงื่อไม่ท่วม ปกติพี่อ้อยเก็บร้านเสร็จนี้ไปไหนต่อ
ซื้อของค่ะ
ซื้อของ
ซื้อของต่อ
โอ้โหชาเย็นเอ้ยชาเขียว สีสวยจังเลย
แม่นอันนี้บ่จ้ะ
มอคค่า เป็น60สองอัน
อันนี้อีหยังจ้ะนี่
มอคค่าค่ะ
มอคค่ากับลาเต้เนี่ยเข้มกว่ากัน
มอคค่าเข้มกว่า ขอบคุณค่ะ
มอคค่าเข้มกว่า มีชาเขียว มอคค่าของใครเนาะเนี่ย เหลือแก้วหนึ่ง ของคันนี้หรือเปล่า รถสีขาวจอดเรียงร้านพี่อ้อย นี่ก็ใช่นะครับ ลูกค้าพี่อ้อยทั้งนั้นเลย อันนี้เก้าอี้พี่อ้อยก็ไม่ได้ออกมาเลย ไม่รู้ว่าลูกค้าจะได้นั่งหรือเปล่ามีแต่แบบ <laughs> เขาเรียกว่า walk in ซื้อกลับบ้านเนาะเป็นส่วนใหญ่ ซื้อกลับบ้าน take away เขาเรียก ซื้อกลับบ้าน หน้าร้าน นะฮะ เห็นกระปุกสดๆกันแล้วเนี่ย ปกติจะโดนปีโป้ กันไว้แถวหน้า ก็เหมือนร้านกาแฟโบราณดีนะพี่อ้อย เป็นกระปุกแบบคลาสสิกวางโชว์ อันนี้เป็นป้ายเมนู
เป็นร้าน ตรงกลาง
ด้านหน้านะครับ ดูแบบชัดๆกันเลย เป็นป้ายเมนูใหม่นะครับ อัปเดตราคาเรียบร้อยละ ราคาอะไรอยู่เท่าไหร่นะครับ เก้าอี้มาให้ลูกค้านั่งซะหน่อยนะครับ เผื่อมีลูกค้า
อะไรนะคะ
พี่อ้อยมอคค่าเย็นแก้วหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็โกโก้เย็นหนึ่งแก้วค่ะ
จ้า
เทเลยนะคะพี่อ้อย
ค่ะ
อืม
25ค่ะ
กับชาเย็น
เสียงหมาหน่อย
เสียงหมาน้อย
<laughs>
แต่ออกจากบ้านเนี่ย
เออ
เจ้าของเขาขังไว้
เสียงหมาบ้านเดิม
<laughs>
โอ้ย
ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเก่า
บ้าน หัวใหญ่ๆพุ่นเนาะ
เหมือนเสียงบีบตุ๊กตาเลยเนาะ
อ่า เราตามมาหน่อย
ปี๊บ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  เหนื่อยเหมือนกันนะนี่พี่อ้อย เดินขึ้นเดินลงเลย ไม่ใช่แค่กด โอ้ถ้าร้องไม่หยุดนี่จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ทารุณสัตว์ ดังมาไกลเลย หมาน้อย กลิ่นหอมออกมากๆเลยนะครับ โอ้ช่วงนี้ มอคค่า มาดีมาก มอคค่านี่ปังใหญ่แล้วนะพี่อ้อย
ค่ะ ช่วงนี้มอคค่า
ครับ
รวยจริง
วันนี้รวยนะครับ
วันนี้รวย
ซื้อไว้หน่อยไหมพี่อ้อยสักใบ
โอ้ซื้อเยอะแล้วค่ะ ซื้อจนจะไม่มีจะกินแล้วนะคะ
<laughs> เผื่อจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ แบ่งผมหน่อยนะถูกมา สัก 1%
เผื่ออย่างนี้มาหลายปีแล้วนะคะ ไม่เป็นสักที
มอคค่า สวยๆเลย นี่เห็นไหม ลูกค้าก็ได้นั่งแล้ว เอาเก้าอี้มา พามาดู เมนูมอคค่าก่อนนะราคาเท่าไหร่ มอคค่า นี่นะครับมอคค่า35เท่ากันกับกาแฟทั่วไปเลย กาแฟสดนึกว่าเพิ่มโกโก้จะเพิ่มบวกไปอีก
ไหนดีคะ
อันไหนดีครับ
เอา MacchiatoVanilla
60ใช่ไหม อ่า ไปแล้วนะคะ อันไหนคะ อะไรคะ
ไม่ลูกค้าโอนแล้วลูกค้าแจ้ง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ได้ยินเลยนะคะ
อันไหนดีครับ ช่วยโอเลี้ยงด้วยนะครับ เรียนเชิญได้นะครับ คิวพี่ว่ายังว่างอยู่นะครับยังเข้าได้เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ บรรยากาศแบบสดๆนะหน้าร้านพี่อ้อยเลย โอ้ดูฟองครีมาด้านนู้น แยกชั้น ครีมาเยอะมาก อยากจะ 50% ในแก้วเลยนะ50 50แบ่งครึ่ง ใส่แก้วผิดเบอร์
ไม่สกรีนมันเลอะ
อ๋อ
ก็เลยเอาออกเลย
ครับ ไม่ผ่าน QC ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่อ้อย QC เอง ซะเลย
เราต้องไปดูให้หน่อยค่ะว่ามาเคียโตกี่บาท
นะ ขออนุญาตนะครับลูกค้า มัคคิอาโต้ 45ครับ ถ้าปั่น55พี่อ้อย มาเคียโต้คาราเมล
มาริลาค่ะ
วานิลา
อันนี้วานิลา
โอ้
ขอบคุณค่ะ
พี่อ้อยแลกเหรียญ5กับผมไหม
เดี๋ยวทำให้ลูกค้า
เหรียญ5กับผมพอมีอยู่นะ แต่เหรียญบาทไม่ค่อยมี มีมาเคียโต้วานิลาด้วยนะครับ เป็นเมนูที่มีนอกเหนือจาก ป้ายเลยนะ เอาถ้าอยากลองชิมเลยนะครับ จะอร่อย
ได้หมดค่ะร้านนี้
จะอร่อยแค่ไหน
ได้หมดเลย
ใส่วานิลาด้วย
ก็งงอยู่นะว่าลูกค้ารู้ได้ไงว่าเรามี
<laughs> น้องก็สั่งมาเลยเหรอ
ใช่น้องก็สั่ง
คิดว่าแม่ค้าก็ทำได้เนาะ
ลูกค้าก็ทำด้วยนะคะ
สวยด้วยนะครับแก้วตะกี้
อันนี้
กลิ่นหอม
โอเลี้ยงหวานน้อยนะคะ
พูดถึงโอเลี้ยงเรานึกถึงพี่อ้อยว่าลูกค้าแบบหาเบอร์โทรไหมเลยพี่อ้อยบอกว่าเบอร์โทรอยู่ข้างแก้วไหม <laughs> จำได้ไหม
จำได้
คิว คิวแบบวุ่นๆเมื่อวาน แล้วลูกค้าว่าไงนะพี่อ้อยเบอร์โทรอยู่ไหนบอก พี่อ้อยก็เลยบอกว่าต้องกินให้หมดก่อนลูกค้าจะได้เห็นเบอร์
ต้องกินให้หมดก่อนนะคะ
เพราะพอดีลูกค้าสั่งเป็นเมนูอะไรนะอเมริกาโน่อะจะเป็นสีแบบดุๆหน่อยนะครับจะกลบสี
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อ่าจะกลบสีแก้วไปหมด
แล้ว เราคือดำไปหมดเลย
<laughs> ไม่เห็นเบอร์โทร
ใช่ค่ะไม่มี
จริงๆแก้วพี่อ้อยมีเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ
มีแต่ดำอย่างนี้เลย
ใช่
ลูกค้าแบบ เบอร์โทรอยู่ไหนนะ
ไหนล่ะเบอร์โทรดิ
ก็เลยอ๋อลูกค้าต้องกินให้หมดก่อนนะคะ
<laughs> ต้องทานให้หมด ครับ ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ